สวัสดีครับ ขออนุญาตสวัสดีมือเดียวนะครับ วันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องมานะครับ อยู่ในสวนยางช่วงเย็นๆนะครับ ของ วันนี้นะครับ วันอะไรเนี่ยวันจันทร์นะครับ เช้าวันเย็นวันจันทร์ ก็ มีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มาเกี่ยวกับที่บ่าวโรจน์ทำคลิป ยางตายนึ่งไป เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็ คอมเมนต์มาว่า ยางที่บ่าวโรจน์เปิดกรีดเอาน้ำน่ะเดี๋ยวมันก็หาย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หยุดเหมือนเดิม ไม่มีทางแก้ได้นะครับ ก็ บ่าวโรจน์จะพูดอย่างนี้นะครับว่าเคยเห็น ในสวนหลายท่านในพื้นที่บริเวณนี้นะครับในพื้นที่บริเวณท้องที่ของบ่าวโรจน์อยู่เนี่ย เขาก็มีวิธีแก้ไข สมมุติว่าอย่างอย่างสวนแปลงแปลงข้างหน้าบ่าวโรจน์เนี่ยนะครับ เขามียางอยู่พัน พันหน่อยๆนะครับพันหนึ่งพันสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มียางตายนึ่งอยู่ประมาณร้อยต้น นะครับร้อยต้น จะเกิดจากสาเหตุใดอันนี้บ่าวโรจน์ไม่ได้ถามแต่เขามีวิธีแก้ไขก็คือทุกวันนี้เขามาใช้ น้ำหมักคูชเอมนะครับซึ่งบ่าวโรจน์ก็ไปเอาน้ำหมักเขานั่นแหละครับมาใช้แล้วก็ ขออนุญาตเอาสูตรมาหมักใช้เองด้วยนะครับน้ำหมักแก้ไขยางตายนึ่งกันเชื้อราอะไรต่างๆพวกนี้ลองดูก็ได้ผลในระดับหนึ่งของเขานะฮะจากร้อยต้นตอนนี้แก้ไขไปได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ต้นนะครับก็กลับมากรีดได้เหมือนเดิมหลายปีแล้วนะฮะที่เขากลับมากรีดได้เหมือนเดิม ฉะนั้นที่บ่าวโรจน์ที่ เพื่อนเพื่อนที่ คอมเมนต์มาว่าไม่หายหรอกเดี๋ยวมันก็หยุด นะครับ มันก็แล้วแต่ท้องที่นะครับพื้นที่การป้องกันแล้วก็ดินด้วยสำคัญนะครับ ตัวพาหะที่จะทำให้เกิดเชื้อราต่างๆนะครับแล้วก็เราก็ป้องกันดีนะถ้าเราป้องกันดีเนี่ยมันมันก็ไม่เกิดอีกนะครับเมื่อเมื่อมันหายแล้ว แต่เนาะยกเว้นว่าไม่หายนะครับก็คือไม่หายก็คือไม่หายเลยแต่ถ้ามันกลับมาไหลมันมีน้ำน้ำเดินสังเคราะห์แสงได้เหมือนเดิมเนี่ยก็ก็ กรีดได้ตลอดนะครับเพราะว่าบ่าวโรจน์ไปดูสวนข้างๆแล้วเขาก็เอาน้ำปกติทุกวันนี้ก็ได้ได้ไหลปกติแต่ต้นที่แก้ไขไม่ได้ก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับทีนี้ยก มาที่ไร่ของบ่าวโรจน์ห้าต้นที่แก้ไขไปเนี่ยที่ดูแลหยุดกรีดไปนะฮะของบ่าวโรจน์เนี่ยหยุดกรีดไปตั้งแต่ปี ห้า ห้าแปดห้าเก้าเนาะ แล้วมีอยู่ต้นหนึ่งบ่าวโรจน์เพิ่งจะมา เก็บผลผลิตนะครับเปิดกรีดได้ปี หกเอ็ด นะครับ หกเอ็ด หกสองนี่แหละฮะประมาณนี้แหละ ได้สองสามปีสองสองปีกว่าแล้วฮะต้นนี้นะครับเพราะว่ามันมีแค่ห้าต้นอีกต้นนี้เปิดกรีดก่อนเพื่อนที่เหลือสี่ต้นที่อยู่หน้าหน้าไร่นะฮะ ก็เพิ่งจะเอาน้ำได้ไปสองเที่ยวเมื่อ เมื่อก่อนฝนนี่แหละฮะเมื่อกุมภาใช่ไหมกุมภามีนา ไม่ใช่สิ เมื่อเดือนมีนานะครับ ได้เที่ยวแรก นะครับเที่ยวสอง นะครับ เอ่อได้ได้สองเดือนสามเดือนแล้วนะฮะที่ที่บ่าวโรจน์เปิดเอาน้ำตั้งแต่ อ่าแถวข้างหน้านะครับที่มีทำคลิปไปสี่ต้นแต่ต้นนี้เอา ได้ผลผลิตมาสองสามปีแล้ว ก็ถือได้ว่าก็เข้าสู่สภาพปกติแล้วนะฮะคือไหลปกติหกมีดเต็มหกมีดเต็มเหมือนเดิมเพราะว่าบ่าวโรจน์เก็บหกมีดใช่ไหมฮะหกมีดก็เก็บ เนี่ยก็ถือได้ว่ามันก็ปกตินะครับ ก็ ไม่ไม่แน่ใจว่าที่พื้นที่จังหวัดอื่นอาจจะ ไม่ไม่เป็น เหมือนบ่าวโรจน์คือแก้แก้ไขไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจคือคือแก้ ไหลไหลแป๊บหนึ่งแล้วก็ อีกเดือนต่อมาก็ไม่ไหลอย่างนี้หรือเปล่าฮะแต่ของบ่าวโรจน์เท่าที่สังเกตนะครับ เป็นปีเลยนะฮะเป็นปีสองปีสามปีก็ก็ยังไหลเหมือนเดิมเดี๋ยวต้นที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวบ่าวโรจน์จะพาไปดูอีกสี่ต้นข้างหน้าเนี่ยก็ก็ยังให้ผลผลิตแต่ยังน้อยอยู่นะครับยังน้อยอยู่บ่าวโรจน์ก็ไม่ได้หักโหมนะครับแต่ไอ้ต้นนี้เนี่ยเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูต้นนี้กันก่อนนะครับ ทำไม ถึงให้มาดูต้นนี้เพราะว่าในสวนเนี่ยทั้งสวนเลยยางที่เปิดกรีดตอนนี้ห้าร้อยกว่านะครับ ทั้งสวนมียางหกร้อยกว่าต้นแต่ว่าที่กรีดอยู่ตอนนี้คือห้าร้อยกว่าหน่อยๆนะครับห้าร้อยหน่อยๆ ก็มียางตายนึ่งอยู่แค่ห้าต้น อยู่ข้างหน้านู้นสี่ใช่ไหมครับแล้วก็มาต้นนี้ต้นนี้นะฮะหนึ่งแต่ต้นนี้เปิดกรีดก่อนเพื่อนได้สองสามปีแล้วล่ะฮะ ก็ให้ผลผลิตปกติ หกมีดเก็บเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนที่จะ หยุดกรีดเขาเนี่ย เมื่อปีห้าเก้าเนี่ย บาโรก็จะฉีด ไตรโคโนมา ไม่ให้มันลามไปต้นอื่นนะครับไม่ให้ต้นอื่นมาติดด้วย แล้วหลังจากที่รู้จัก น้ำหมักคูเชเอ็มก็เอาทั้งสูตรสองสูตรนะฮะเอาสูตรแก้ไขยางตานึ่งแก้ไขเชื้อรามาฉีดด้วย ฉีดทั้งลำต้นฉีดทั้งบริเวณรอบโคน นะครับ ก็ ปรากฏว่าต้นอื่นไม่มีไม่มีติดนะครับใกล้ๆกันแค่นี้ก็ไม่ติดนะครับ อันนี้กรีดมาได้สองสามปีแล้ว เนี่ยฮะ นวลนวลนี้สีนวลนวลนี้ก็คือสีของฮอร์โมนไข่นะครับฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่บาโรดก็ใช้นะ น้ำหมักคูเจมของบาโรดก็ใช้นะ ฉีด ทั้งสวนเนี่ยนะฮะทั้งลำต้นทั้งบริเวณโคนต้น ฉีดหมดนะครับอันนี้คือมีดแรกนะครับมีดแรกของ อ่ารอบนี้นะครับ อันนี้ถ้วยใหญ่หน่อยเนาะ ก็ให้เขาก็กรีดเขาปกตินะครับไม่ได้ไม่ได้หยุดไม่ได้พักอะไรเลยตอนนี้นะครับก็ ถึงเวลามาก็กรีดปกติ นะครับหกเช้าหกมีดก็เก็บขายนะครับก็เต็มนะฮะเต็มเต็มหกมีดนะครับ ก็อันนี้มีดแรกเนาะ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆที่ คอมเมนต์มาว่าไม่มีทางหายเดี๋ยวมันก็หยุดนะบาโรดก็รอดูเหมือนกันครับอันนี้เข้าปีที่สามแล้วนะ ก็มันก็ไม่หยุดนะมันก็ไหลอยู่ปกตินะครับไหลแรงด้วย ไหลตามมีดเลยนะครับ แตะมีดแล้วปุ๊บมาเลยนะครับ อันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าบางพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันเนาะ การแก้ไขปัญหาเชื้อราหรือการติดเชื้อหรือตายนึ่งอะไรต่างๆอาจจะไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้น ก็รอดูนะครับว่าเข้าปีที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบแล้วเขาจะหยุดไหม แต่ทุกครั้งทุกปีบาโรจจะฉีด กันเชื้อราโดยไตรโคโดมาบ้าง น้ำหมักคูเชเอ็มบ้างนะครับก็ฉีดทั่วสวนนะครับโดยเฉพาะต้นฝนน่ะฉีดไปแล้วนะครับบาโรจฉีดไปแล้ว ก็ ปัญหา ที่ก่อให้เกิด ความระแวงระวัง โดยเฉพาะชาวสวนยางกับโรคราอะไรต่างๆเนี่ยบาโรดไม่หนักใจแล้วฮะตอนนี้เพราะว่า ได้ ได้สูตรคูชาเอมกับ ไตรโคโดมามาฉีดพ่นป้องกันเชื้อราเนี่ยก็แก้ปัญหาได้ในระดับที่ดีทีเดียวนะครับฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับว่าไม่ต้องกังวลใจนะครับลองนะครับต้องทดลองด้วยตัวเองนะอย่าเพิ่งไม่เชื่อและอย่าเพิ่งเชื่อ หลายท่านก็อาจจะบอกว่าไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่ออย่างเดียวยืนกระต่ายขาเดียวไม่เชื่ออย่างเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่า สำหรับคนที่เชื่อก็ ลองเอาไปใช้ลองเอาไปทำดูนะครับสำหรับวิธีป้องกันสวนยางของท่านบาโรจจะฉีดพ่นทุกต้นปีเอ้ยต้นต้นฝนนะครับป้องกันเชื้อราต่างๆนะครับป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ แล้วเสร็จยางตายนึ่งในเคสของบาโรจต้นนั้นนะครับก็อย่างที่บอกว่า หยุดกรีด นะครับจน เขากลับมาฟื้นตัวอีกครั้งก็เอาผลผลิตเขาได้เหมือนเดิม นะครับฉะนั้น สูตรที่ หลายคนเห็นใน YouTube นะครับก็คือน้ำหมักแก้ไขของครูชเอม แล้วก็ของบ่าวโรจน์นี่จะเติมด้วยฮอร์โมนไข่นะครับฮอร์โมนไข่ไก่ที่เห็นหน้านวลๆนะครับไม่ใช่ยานะครับ ต้องดูดีๆนะครับท่านเอาไข่ไปฉีดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนั้นนะฮะ มันจะเป็นนวลๆอย่างนั้นนะสีแดงๆแก้มแดงๆเหมือนสาวแรกรุ่นนะนะฮะ ก็ทำให้ เปลือกบางนะครับเปลือกนิ่มนะครับกรีดง่ายนะนะฮะ ก็ลองดูนะครับ นี่แหละครับยางตายนึ่งอยู่ได้นะครับกรีดได้แต่จะรอดูนะครับเห็นเพื่อนที่คอมเมนต์มาบอกว่า เดี๋ยวมันก็หยุดนะครับเดี๋ยวมันก็ไม่ไหลแล้วเชื่อเถอะว่างั้น ก็จะรอดูนะครับปีที่สามแล้วเข้าเดี๋ยวจะเข้าปีที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบเดี๋ยวจะรอดูครับขอบคุณครับ